รองผู้ว่าพัทลุงเนี่ยชูนโยบายป้องกันอุบัติเหตุทางถนนสร้างความตระหนักรู้และปลูกฝังวินัยเยาวชนนะครับ ซึ่งนายธราวุธช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้เปิดเผยถึงแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนว่าจำเป็นต้องมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในหมู่ประชาชน พร้อมเน้นย้ำถึงการปลูกฝังวินัยแก่เยาวชนเพื่อรองรับปัญหาในอนาคตนะครับ โดยเน้นว่าความร่วมมือจากทุกภาคส่วนคือหัวใจสำคัญในการแก้ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน โดยปัญหาอุบัติเหตุทางถนนเป็นปัญหาสำคัญ ที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนจำนวนมาก สาเหตุหลักเนี่ยมาจากหลายปัจจัยนะครับ เช่นสภาพถนน สภาพรถ สิ่งแวดล้อม แล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้ถนน ซึ่งพฤติกรรมของคนเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิด อุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถย้อนศร การแซงในที่ขับขัน การใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็การตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดเป็นต้นนะครับ โดยนายธราวุธเนี่ยก็ได้กล่าวว่าเพื่อการแก้ปัญหานี้เนี่ยจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้วางแผนรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยมีความตระหนักในเรื่องของความปลอดภัย และก็ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการสร้างวินัยแล้วก็ปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนตั้งแต่ตั้งแต่ในโรงเรียน เพื่อให้พวกเขาเนี่ยเติบโตมาเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนที่มีคุณภาพในอนาคตนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในการแก้ปัญหาอุบัติเหตุจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นธรรมและก็ลดความสูญเสียในระยะยาวนะครับ